มาแล้วทุกอย่างครับ
มาเทียบสัดส่วนกันดูครับ181กับ180ครับ
ตอนนั้นก็ถือว่าหายไปนานนะครับสถานฟ้าครับวันนี้ก็กลับมาเคลื่อนไหวร่างกายครับเจอกับด่านอันตรายจากบราซิลครับ อัลเมด้านี่ไฟที่จำกันได้ดีนะครับก็น่าจะเป็นไฟที่เจอกับกวนอูเลยครับ ซัดกวนอูไป2นับครับแต่ว่าตัวเองกลับมาโดนน็อกแบบชนิดที่โอ้โหแฟนมวยประทับใจกันทั้งประเทศเลยครับ
เจ้าตัวก็ยอมรับเลยครับว่าวันนั้นพลาดครับ นั่นไปเปิดหน้าบวกกับกวนอูครับแหม แต่จากนั้นครับแกเก็บชัยมาเพียบเลยครับวิกเตอร์ครับ ก่อนเจอสถานฟ้านี่ก็เอาชนะน็อกนักมวยชาวไทยอีกคนหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นแรมโบ้แล้วครับหรือว่าราศีสิงห์ครับ
สถานฟ้าวันนี้ก็ไม่ประมาทเลยครับรอรับรอเก็บอาวุธไปก่อนครับ มาแบบนิ่งๆยังไม่เปิดเกมเท่าไหร่ครับ
อุ้ยมาตรงขวาตรงของสถานฟ้าครับสะดุ้งเลยครับอัลเมด้า
แหมของดีต้องมีไว้โชว์เลยครับ อาวุธของสถานฟ้า
สถานฟ้านี่เก๋านะครับผ่านสังเวียนมาแล้วทั่วโลกครับเจอฝรั่งเจอต่างชาติมาหมดครับ ไม่มีกลัวใครอยู่แล้วครับ
พยายามจะสับศอกนะครับยังไม่มีโอกาสนะครับวิกเตอร์
วิกเตอร์นี่ก็เป็นนักมวยชาวต่างชาติอีกคนที่ใช้ศอกได้เก่งนะครับ
จิ้มลำตัวครับ ดูเกาะในครับเกาะในถามที่ถามทางกันก่อนครับ ไล่แขน พยายามจะใช้กำปั้นขวาให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับวิกเตอร์เมด้า
โอ้ยมีเหลี่ยมตัวและหัดสะบัดศอกครับสถานฟ้า
สิ่งเหนือเสือใต้ผ่านมาหมดแล้วนะครับสถานฟ้าครับ นอกในประเทศนี้ต่อยมาเป็นว่าเล่น
แชมป์ก็หลายรายการครับสถานฟ้าครับ ก็เหมือนกับการขึ้นชั้นแหละครับวิกเตอร์ครับถ้าชนะสถานฟ้าได้นี่โอ้โห
ก็ขึ้นลิฟต์เลยครับว่ากันอย่างนั้น โอ้ดูการไล่แขนดูการกดแขนครับ
โอ้ย
โอ้โห
แหมเสียเหลี่ยมเล็กๆสถานฟ้าเดินเข้าใส่บ้างครับ แลกกันคนละแข้งครับ
โอ้โหหมัดขวาครับฉกเร็วครับ
พยายามจะหักศอกครับวิกเตอร์ครับ โอ้แต่ไม่ได้กินสถานฟ้าง่ายๆครับ โอ
โอ้โห
้ ย
คนละทีครับ แม่ของดีมีให้ดูเลยครับคู่นี้ครับต้องจับตาดูดีๆ
โอ้จังหวะออกอาวุธนี่ ดูครับปล้ำตีครับวิกเตอร์งัดศอก
โอ้ยหมัดมาแล้วครับวิกเตอร์ไม่ได้ครับ
เอ้า
สถานฟ้าก็เริ่มจะบวกเริ่มจะสวนแล้วครับ ฟันศอกขวา โอ้ฟันศอกไม่โดนครับวิกเตอร์
แม่มารำศอกใส่กันแล้วครับ
น่าจะเครื่องติดด้วยนะครับทั้งคู่ ฟันศอกขวาคืนจิ้มลำตัวครับวิกเตอร์ คนละทีคนละคำเลยครับ อาวุธนี่ออกหวังผลทุกอย่างแทงเข่าซ้าย โอ้ในก็สู้นอกก็สู้ครับวิกเตอร์
หัวปูดเลยครับวิกเตอร์ครับ บริเวณหน้าผากด้านซ้ายครับ โอ้มาเป็นลูกมะกรูดเลยครับ
โอ้ยเจอหมัดวิกเตอร์ ยังเดินกัดฟันเข้าไปหานะครับสถานฟ้า เดินขู่นะครับจิ้มลำตัว เตะขวาครับชายโครงเต็มๆ
คืนด้วยซ้ายครับวิกเตอร์ เสียบคืนครับสถานฟ้าเสียบวิกเตอร์สับศอกสถานฟ้าสับศอกโอ้โห ออกอาวุธนี่ ต่อเนื่องเลยครับ
มากันเป็นแบบเพลงเมดเล่เลยนะครับเพลงต่อเพลงเข่าต่อเข่าอาวุธต่ออาวุธครับ เกี่ยวในได้ตีไหม ป้ายหน้าครับ แทงเข่าซ้ายโอ้โหเต็มๆครับโอ้วิกเตอร์ก็ยัดเข่าสวน มายังไงคืนอย่างนั้นเลยครับคู่นี้ แหม่สมก็เป็นรูปแบบไม่มีใครยอมใครครับ
โอ้ออกอาวุธกันยังไม่มีหยุดเลยครับ2 นาทีกว่าแล้วครับ โอ้แข้งสวยครับสถานฟ้าครับ
โอ้เหนื่อยเลยครับใช้แรงเยอะเลยครับสถานฟ้า ระหว่างก่อนไปเรื่องนี้ก็ถือโอกาสพักแล้วครับ
จิ้มขวาเข้าไปครับสถานฟ้าอ่ะวิกเตอร์จิ้มลำตัวครับสถานฟ้าคืนด้วยเข่า
โอ้หักศอกตี แหมคนละทีคนละคำครับ
วิกเตอร์พยายามหักศอกสู้ครับ
ไม่มีใครยอมใคร วันศุกร์แห่งชาติครับอ้าวลื่น
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลื่นครับวิกเตอร์
อ้าวไต่อัดเข้าไปครับคนละแข้งคนละที ก้าวเข้าไปเสียบ แม่ไปเน้นวงในเลยครับสถานฟ้าครับพยายามจะชวนวิกเตอร์แลก
วิกเตอร์พยายามจะหักศอกครับ แม่เฉียวไปเฉียวมาหลายทีแล้วครับศอกของวิกเตอร์ครับแม่แต่เข่าของสถานฟ้ามันถึงก่อนครับ
เสียหลัก โอ้ทีมงานเขาโบกให้เดินเลยครับวิกเตอร์อัลเมดาครับฮุกซ้ายลำตัวศอกขวาอัดเข้าไป สถานฟ้าพยายามจะชวนแลกวงในเลยครับ
ศอกกับเข่าว่าโดนครับสถานฟ้า
อ้าวยังไงครับ แม่เริ่มโดนไปแบบมีสถานเลยครับ เริ่มสถานสะเทือนครับเจอศอกของวิกเตอร์อัลเมดา โอ้โห ทีมงานภูเก็ตไฟท์คลับก็โบแล้วครับ go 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 อย่างเดียว
บอกเร็วๆครับ โอ้จังหวะวงในนี่ ผัดกันได้ผัดกันโดนครับ
โอ้ถ้าสถานฟ้ายุบยกสุดท้ายนี้เป็นเรื่องเลยครับ วิกเตอร์เองนี่มาแบบ ประเภทรอบจัดปลายแรงครับอ้าวโดนแล้วก็มีเสียหลักครับเอายังไงครับ
อ้าวมีเลือดแล้วครับ สถานฟ้าครับ
โอ้แตกครับ แม่น้ำกระเจี๊ยบลาดไปอีกแล้วครับ
ได้เรื่องแล้วครับ โอ้แล้วกำลังใจมาทันทีครับวิกเตอร์
โอ้สถานฟ้าบอกจานหยุดทำไมก็ต้องดูแผลแล้วครับ
อ๋อก็
แม่
เฉียวเฉียวแล้วครับลักษณะแบบนี้ครับ
สบายครับ ไปกันต่อ โอ้กลับกลายเป็นต่อลมหายใจให้วิกเตอร์อาเมด้านะครับเห็นเลือดของสถานฟ้าครับแบบนี้ คึกคักขึ้นมาทันทีครับแต่ว่าโดนแข้งขวาครับ
อุ้ยแต่หลุดครับวิกเตอร์ครับ อาจจะมาหลุดกับใครก็ได้แต่หลุดสถานฟ้าไม่ได้ครับ
ทีมงานก็มั่นใจเลยครับ ทีมงานของวิกเตอร์อาเมด้า โอ้เกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กๆเลยครับสถานฟ้ามีแผลแตกก็ต้องระวังบาดแผลแล้วครับอ้าวลูกนี้เสียหลัก ต้องระวังบาดแผลไม่ให้มันลึกไม่ให้มันกว้างไปกว่านี้
โอ้ย ถ้าจะบอกว่า แผลนี่มีผลหรือเปล่าครับ อ่ะยังไงครับมั่นใจทั้งคู่ครับ
ยังไม่ยอมหยุดนะครับแม้ว่าจะเป็นในช่วงสุดท้ายปลายยกที่3หันไปมองที่มุมเลยครับวิกเตอร์
แหมจะบอกยังไงครับมั่นใจหรือเปล่าครับวิกเตอร์ครับอ่ะขออีกสักเฮือกครับ โอ้แต่สถานฟ้าตั้งรับด้วยแข้งซ้ายครับ
คนหนึ่งมี
เสมอครับ แล้วก็ draw ครับเสมอกันไปครับโอ้ยชกกันแบบดูเดือดไม่มีใครยอมใครจริงๆครับสุดเร้าใจครับคู่นี้ครับวิกเตอร์อาเมดากับสถานฟ้าศิษย์สองพี่น้องครับ